ไอเจ้าตัวนี้เออ ตัวเก่งของผมครับ ก๋อยช่างหน้า ฝากเออผสมได้ครับ น้ำเชื้อกำลังดีมาดูตัวต่อไป แม่ตัวนี้ ตีเขาเก่ง ตีเก่งตีแรง แต่ว่าไปตีแบบเขาแต่ว่าไม่ไม่แพ้นะเดี๋ยวเขาตีมาเปิดเฉยๆไม่แพ้ เก่ง ผสมพันธุ์กับตัวแสนได้หลักแสน ถ้าตัวนี้ขาย ประมาณ แสนหนึ่งเพราะเก่ง เพราะว่า เก่งเลย เป็นตัวเก่งของค่าย มาดูตัวนี้นะคะ ไอตัวนี้รู้ไหมทำไมผมได้ผมได้มาฟรี จากตาผม นี่แหละตัวนี้แหละเก่ง มีอีกลูกมีน้องมันด้วยนะเอามาพร้อมกันเลยน้องมันน้อยกว่านี้ ตัวนี้พร้อมตีได้สองเดือน
สองเดือนตีได้เลย สองเดือนตีได้นะ
สองเดือนตีแล้วครับ กำลังถ่ายขนครับ นี่ขนปีกกำลังจะเต็ม สีกำลังสวย ไม่ค่อยแห่เท่าไหร่